หลายคนหลวงปู่ผู้ใดก็มาเว้าสู่กันฟังว่าหลวงปู่ไปเข้าฝัน
สมมติว่ามีก็มีกันโลกโลกนี้เต็มไปด้วยความสมมติ อันตามพุทธศาสนาก็ว่ามีอย่างนี้ มันโลกเดรัจฉานจิตนะ
ว่าผมเคยถามปู่เป็นหยังปู่เป็นหยังคือฮักหมาฮักแมวคักแท้ เพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่เฮามาเกิดนำแต่เพิ่นน้อยๆ
นักวิทยาศาสตร์เขาก็ขึ้นไปสำรวจฮอดดวงจันทร์ฮอดจักรวาลเขาก็บ่เคยเห็นสวรรค์ สวรรค์ สวรรค์ในทางพุทธศาสนานี่ว่าอยู่เทิงฟ้า นักวิทยาศาสตร์เขาก็ขึ้นไปสำรวจฮอดดวงจันทร์ฮอดจักรวาลเขาก็บ่เคยเห็นสวรรค์แล้วสวรรค์ที่พระพุทธเจ้า ว่านี่มันอยู่หม้องใดครับหลวงปู่ครับ
มันก็มีทั่วไปเลยนะ
สวรรค์อยู่ทั่วไป
เออคันคันทำดีก็เกิดเป็นสวรรค์ได้
เข้าใจแล้วก็บานแล้ว
คันทำดีมันสวรรค์ อันเทวดาก็มีหลายชั้น อันภูมิเทวดาก็นอน รักษาศีลให้ทาน เจริญภาวนาพุทโธนี่ก็เป็น ภูมิเทวดาขั้นต่ำ
แสดงว่าหลวงปู่แสดงว่าเทวดาบ่ได้อยู่เทิงฟ้า
บ่อยู่กันดินก็มี น้ำต้นไม้ก็มีรุกขเทวดาอากาศเทวดา
ก็อยู่บนโลกนี้เพียงแค่คิดดีปฏิบัติดีอันนั้นก็เป็นสวรรค์แล้ว
จะเป็นสวรรค์
บ่ต้องตายก็ขึ้นสวรรค์ได้ตัวนี้
เออไปสวรรค์ได้
มนุษย์เฮาก็ขึ้นสวรรค์ได้ซุมื้อ
สวรรค์ได้สมุ บ่มี
โอ้ อันนี้ความรู้ใหม่นะหลวงพี่ หลวงปู่เคยไปเที่ยวบ่ครับ
บ่
ไป ไปไปเที่ยวสั้นพรหมสั้นนั่นสั้นนี่
บ่ มันเคยกับติดต่อบ่ได้
ติดต่อบ่ได้
อืม
โทรโทรโทรบ่
ธุรกิจ
โทรบ่ติด
ธุรกิจบ่ติด เออ กันในเป็นโลกกันโทษติดอยู่ เฮ็ดอันนั้นมองนี่มองนั่นมองนี่แต่ก็ธุรกิจติดอยู่ อันตามพุทธศาสนาก็ว่ามีอย่างนั้น โลกเดรัจฉานทิพย์นะ บำเพ็ญศีลเป็นน้อยก็เกิดเป็นโลกทิพย์ของเขาเจ้าเลย
หลวงปู่เหลียวเห็นเทวดาเหลียวเห็นนาคโดยตาเนื้อบ่ครับ
บ่จิตทิพย์สัมผัสเอา อันก็อันแรกก็จะสมมติเอา สมมติว่ามีก็มีโลกโลกไม่มีเต็มไปด้วยความสมมติ สรุปแล้วคือโง่เลยคือ
สรุปแล้วก็คืองู
เออ หน้ากระไร คือห้องสมมติอันนี้ต้องเป็นคนเลิก ก็เป็นคนไปความเข้าใจ
แสดงว่าร่างกายเฮาซุมื้อนี้ก็สมมุติขึ้นว่าไปซื่อๆ
เออสมมติ คันตามหลักศาสนากัน ก็มีดินมีน้ำลมไฟอากาศ
ครับ
นั่นเลยตั้งว่านะโมพุทธายะ นะน้ำโมดิน
วัตถุมงคลของหลวงปู่นี่ก็ กะหลวงปู่ก็บอกเทพเทวดา
มันเบิ่งเอาดินฟ้าอากาศเบิ่งเอา
อืม
ม่อนของข่อยว่า เขาสมมติซื่อ
หลวงปู่บอกว่า หลวงปู่บอกว่าบ่แม่นของหลวงปู่
ให้ดีนักน้อยจักน้อยนะแล้วไม่ให้ดีหลาย เออเออเขาหวางกันเนาะ
แสดงแสดงว่าเทพเทวดาต่างๆนี่กะ กะทำหน้าที่แทนหลวงปู่จริงๆแล้วหลวงปู่บ่ได้ไปรักษาพวกผมติครับ
บ่
บ่
อีหลี
แล้วเราผู้ใดไปรักษาพวกผมซั่นน่ะ
เออแล้วแต่เขาได้จัดการเขาฝันนั่นฝันนี่แล้วแต่เขาได้จัดการ
อันที่อันอันที่ไปเข้าฝันคนนี่ก็บ่แม่นหลวงปู่ไปเข้า
บ่เทพ
เทวเทวดา
เทพมันในสถานที่นั้น
เทพพวกนี้เขามาอนุโมทนาเอาเองหรือว่าหลวงปู่บอกเพิ่นครับ
อยากได้บุญนำกับมา
อ๋อครับ
นิรมิตเป็นรูปผู้ไปตัวผู้นั้นผู้นี้เอง
โอ้ เทพเทพก็เก่งคักเนาะเทพเทวดาก็ได้
เขารู้ตน
เรียกตัวหลวงปู่
เออ
เป็นหยังคือเลือตน
ชักเป็นยังไงวะรู้ตนบ้างนะ
หลายคนหลวงปู่ผู้ใดก็มาเว้าสู่กันฟังว่าหลวงปู่ไปเข้าฝัน
เออผู้อื่นแท่น
จริงๆเราเป็น เทวดาเพิ่นไปดลจิตดลใจเอง
จังมันเอียงมันตัวคนมากเลย
ตัวคนมากเลย
มันเป็นไปอย่างไรเลยเนี่ยเนาะ
ครับ